เราจะเริ่มปักหมุดกันบริเวณโรงเรียนบ้านป่า ตำบลบ้านป่า อำเภอเมืองพิษณุโลกนะคะ เพราะว่าเป็นจุดที่ใกล้จะถึงบ้านงานแล้วนะคะ เป้าหมายของเราก็คือป้ายเหลืองๆส้มๆของหน่วยบริการประชาชนของตำรวจทางหลวงนะคะ เราก็ตรงไปเกือบ 2 กิโลเมตรนะคะ ก่อนถึงก็จะเป็นจุดใหญ่ที่ให้สังเกตคือโรงงานคากิวค่ะ เราก็จะเริ่มเห็นป้ายเหลืองๆส้มๆอยู่ด้านหน้าแล้วนะคะ ก็เตรียมตัวชิดซ้ายเตรียมจะเลี้ยวซ้ายได้เลยนะคะ นี่นะคะ ถึงแล้วป้ายสีส้มๆเหลืองๆอันนี้เลย เราจะเลี้ยวตรงนี้เลยนะคะ เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยนะคะ มุ่งหน้าตรงเข้าไปสองข้างทางก็จะผ่านทุ่งนาสีเขียวนะคะ ผ่านเป็นร้านค้าเป็นเพิงเล็กๆนะคะ นี่แล้วก็ ตรงด้านหน้าเลยค่ะ เลี้ยวขวาตรงสะพานเล็กๆข้างหน้าเลยค่ะ เลี้ยวขวาไปเลย นี่เลี้ยวขวาตรงสะพานเสร็จก็มุ่งหน้าตรงไปตามทางเลยนะคะ โค้งไปตามทางเลย ก็เหมือนเดิมค่ะ จะผ่านท้องทุ่งนาสีเขียวนะคะ มุ่งหน้าตรงไปบ้านงานจะอยู่ด้านหน้าแล้วนะคะ ก่อนถึงบ้านงานก็จะเป็นจุดสังเกตหลักใหญ่อีกอันนึงก็คือร้านปรางมาศการเกษตรบ้านหลังใหญ่บ้านนี้นะคะ แล้วก็ บ้านงานอยู่ถัดไปเลยค่ะ ขวามือเลย ถึงแล้วทาดาม